สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคคำสั่งกันนะคะเพื่อนๆขานะคะนายก็เอาเอาข้อมูลมาจาก ChatGPT เหมือนเดิมนะครับเพื่อนขาเนาะมันจะอ่าตอนแรกคือจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเขียนประโยคคำสั่งเนาะประโยคคำสั่งก็คือมันจะมีเครื่องหมายตกใจหรือว่าอัศเจรีตามหลังประโยคนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการเขียนและก็มีตัวอย่างนะมีตัวอย่างยกตัวอย่างคำที่เจอบ่อยแล้วกันนะคำที่เจอบ่อยที่เป็นประโยคคำสั่งหรือว่าประโยคเชิญชวนนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาอันนี้คือกฎมันแล้วกันนะกฎก็คือข้อที่หนึ่งนะใช้กริยาในรูปคำสั่ง im imperative นั่นเองเพื่อนๆขา imperative เนาะ อันนี้คือส่วนในเรื่องของคำกริยา imperative คือเพื่อนๆกันนายเคยทำคลิปไว้แล้วนะเกี่ยวกับคำกริยาเพื่อนๆสามารถไปหาได้นะอันนี้คือเอามาใช้สำหรับการแต่งประโยคคำสั่งนั่นเองนะเพื่อนๆขาประโยคคำสั่งเนี่ยมันไม่มันจะไม่มีประธานนะเพื่อนขามันจะเริ่มต้นด้วยอ่าเขาเรียกอะไรคำกริยาอยู่ในกลุ่ม imperative เลยนะครับเพื่อนขาเนาะ อ่าโดยตัดคำลงท้ายอออกจากกลุ่ม infinitive นะมันเป็นอ่า เป็นบางกลุ่มแล้วกันนะอย่างเช่นคำว่า sitta เนี่ย sitta เนี่ยคือจะตัด อทิ้งนะเป็น sitt ก็คือถ้าเราจะพูดใน imperative คือตัด อทิ้งก็เป็นคำว่า sitt ก็คือแปลว่านั่งนั่นเองนะคือเป็นการประโยคคำสั่งนั่นเองเพื่อนขาเนาะอีกตัวอย่างคือ springa คือตัด อทิ้งก็เป็น spring นะก็คือวิ่งนะนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะ และข้อที่สองก็คืออ่ามันสามารถมีอ่าอยู่อยู่อยู่แบบว่าคำเดียวก็ได้นะเพื่อนขานะและก็มันจะอยู่แบบว่าหลายคำก็ได้นะหากต้องการเพิ่มกรรมนะหรือว่า object หรือคำขยายนะ modify นะ ให้วางไว้หลังคำกริยานะคือก็คือเอาพูดง่ายๆคืออ่าเริ่มต้นเริ่มต้นประโยคด้วยคำอ่า imperative นะและจะมีคำว่ากรรมหรือว่าคำขยายเนี่ยคือเราเขียนไปด้านหลังได้เลยนะอย่างเช่นนะครับเพื่อนขาเนาะ läs boken เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายตกใจด้วยเพื่อนขาเนาะคือจุดก็คือไอเริ่มต้นด้วยอ่ะตัวใหญ่นะคือตัวใหญ่นะอันนี้คือตัวใหญ่เลยนะคือเริ่มต้นประโยคด้วยตัวใหญ่นะก็คือกดตายตัวอยู่แล้วเริ่มต้นประโยคด้วยตัวใหญ่แล้วก็ลงท้ายด้วยอัศเจรีนะในประโยคคำสั่งหรือว่าประโยคเชิญชวนนั่นเองนะ คือ läs boken ก็คืออ่านหนังสือนะนั่นเองเนาะ ส่วนข้อที่สามคือ เราจะใช้คำบุพบทนะบุพบทหรือว่าเขาเรียกอะไรคำที่บอก เกี่ยวกับอยู่ตรงไหนนะอยู่ตำแหน่งนู่นนี่นั่นนะหรือว่า preposition นะภาษาภาษาสวีเดนคือ preposition นะเพื่อเพิ่มความหมายไปด้วยก็ได้เหมือนกันเนาะอย่างเช่น kom in ก็คือเข้ามาข้างในนะเข้ามาข้างในเนาะ titta på mig titta på mig เห็นไหมบางคำก็บางคำมันก็เขาก็ไม่ได้ตัดนะเขาก็ไม่ได้ตัดอนะบางคำเขาก็ตัดอเพราะว่าขานี่มันก็ต้องไปดูที่การผันนะการผันคำกริยาอีกทีนะเห็นไหมอันนี้คือมันไม่ไม่ใช่ว่าตัดอทิ้งตัดหลอดนะเพื่อนขาคำว่า titta เนี่ยคือไม่ได้ตัดอทิ้งนะมันก็มีแบบว่าคำกริยากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาเนาะ Titta på mig ก็คือดูฉันนะดูฉันนะนั่นเองนะอันนี้คือเป็นกฎนะกฎการเขียนประโยคคำสั่งนะครับเพื่อนขานะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะตัวอย่างประโยคคำสั่งหรือว่าประโยคเชิญชวนนะที่เจอบ่อยนะหรือว่า imperative นะเพื่อนขาเนาะ อันแรกก็คือ kom in kom in นะ อันนี้คือเห็นไหมเขา kom komma kommer kommer อันนี้คือเขาตัดนะเขาตัดมีการตัดนะเริ่มต้นด้วยตัวใหญ่นะประโยคแล้วก็ลงท้ายด้วยเครื่องหมายตกใจนะ kom in ก็คือมานี่มานี่นะ kom in นั่นเองเพื่อนขานะอันนี้คือไหนก็ไม่ได้ลงนะคือ kom เป็น kom เป็นกริยาในรูปอ่ะเดี๋ยวก่อน kom เป็นคำกริยาในรูปของ imperative นี่นะ kom imperative ของคำว่า komma hit หมายถึงที่นี่นะอันนี้คือ preposition นะ โครงสร้างคำสั่งในภาษาสวีเดนมักใช้กริยาในรูปพื้นฐาน infinitive โดยตัดอทิ้งท้ายคำออกเช่น komma เป็น kom นะอันนี้คือส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะคุณปัญหาเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าจะทุกตัวเหมือนกันเหมือนที่นายพูดนะครับปัญหาเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะ อ่าตัวอย่างต่อมานะ sätt dig sätt dig คือมีการถ้าพูดเป็นคำสั่งเราต้องแบบว่าเสียงต้องขึ้นหน่อยนะ sätt dig sätt dig คือแบบว่าคำสั่งแล้วมันต้องแบบว่าเสียงมันต้องหนักแน่นหน่อยก็แล้วกันนะครับว่า sätt dig แปลว่านั่งลงนั่นเองนะเพื่อนขาเนาะเอาอธิบายกฎการเขียนสักข้อสองข้อนะ อ่า sätt เนี่ยเป็นคำกริยาอ่าในรูปของคำสั่งหรือว่า imperative นะของคำว่า sätta sätta ก็คือเป็น infinitive นะแปลว่าวางหรือว่าตั้งเนาะ dig เนี่ย dig เนี่ยแปลว่าเป็นกรรมของคุณนะเป็นกรรมของคุณหรือตัวคุณในกรณีที่ต้องบอกให้คนฟังทำบางสิ่งกับตัวเองนะ โครงสร้างมักคำสั่งคำสรรพนาม det หรือว่า er นะอันนี้คือ ถ้าถ้าถ้าจะเขียนนะถ้าจะเขียนคือมันต้องอยู่ในรูปของกรรมเลยนะเพื่อนขาในเขาเรียกอะไรคำสรรพนามนะครับสรรพนามหรือว่าอะไรเนี่ย pronomen นะ pronomen ก็คือจะอยู่ในรูปของกรรมนะครับเพื่อนขาเพราะว่าประธานเนี่ยคือเขาจะตัดประธานทิ้งนะในประโยคคำสั่งตัดประธานทิ้งดังนั้นคือเราจะเขียนในรูปของกรรมนะแล้วก็จะตามหลังคำกริยานะเพื่อนขาเนาะ เอาคำถัดมานะ kom och ät kom och ät ก็คือมามากินมากินนั่นเองนะมากินนะส่วนอ่ะกฎนี่คือในก็ไม่เข้านะเหมือนกันเนาะ เราไปดูเฉพาะคำศัพท์แล้วกันเนาะเออเป็นประโยคเนาะ Var tyst var tyst var tyst ก็คือเงียบหน่อย เงียบหน่อยนะ var tyst ก็คือเนาะ var นี่คือเป็น är นะเป็น är นะถ้าเป็นอ่า imperative ก็จะ var นะเพื่อนขา var เนาะ vara Kom in เข้ามา Kom in เข้ามา Stäng dörren Stäng dörren ปิดประตูอืม Lyssna på mig Lyssna på mig ก็คือฟังฉันนะ Lyssna på mig เห็นไหมเพื่อนๆกับคำว่า lyssna อันนี้มันมันไม่ได้ตัดอทิ้งนะ lyssna อยู่ในคำสั่งของ lyssna คือบางคำก็ตัดอ บางคำก็ไม่ตัดอทิ้งนะ มันก็แล้วแต่นะกริยากลุ่มไหน Slå på ljuset Slå på ljuset ก็คือ slå på ljuset ก็คือเปิดไฟนะเพื่อนๆขาและเพื่อนสังเกตดูนะ ถ้าเป็นคำคำนามเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า bestämd form นั่นเองนะ Slå på ljuset Slå på ljuset ก็คือเนาะ slå เปิดไฟ Stäng av tvn Stäng av tvn ก็คือ ปิดก็เรียกอะไรปิดทีวีเออปิดทีวีอืม Gå ut Gå ut ออกไป Gå ut ออกไป Hjälp mig Hjälp mig ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย Hjälp mig Titta här Titta här ดูนี่สิ Titta här Spring fort Spring fort Spring fort วิ่งเร็วๆ Lägg det här Lägg det här วางไว้ตรงนี้ Var försiktig Var försiktig คือระวังหน่อยนะนี่คำนี้ได้ใช้บ่อยนะ Var försiktig นะคือถ้าเดินถ้าเดินไป Var försiktig ระวังล้มนั่นเอง Var försiktig คือระวังหน่อย Vänta lite Vänta lite คือรอสักครู่ Hämta vatten Hämta vatten ก็คือไปเอาน้ำมา ฉันหิวน้ำไปเอาน้ำมา Hämta vatten ว่าไป Säg något Säg något คือพูดอะไรสักอย่าง พูดอะไรสักอย่าง นี่นะครับเพื่อนๆขานะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะ อันนี้เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมก็มีกฎก็คือเหมือนกับข้างบนนะ คืออ่ามันสามารถมีคำสรรพนามหรือว่าเป็นคำ adverb ด้วยด้วยนะ คือหลังคำกริยานั่นเองนะครับเพื่อนๆขาอันนี้เป็นตัวอย่างแค่บางประโยคนะครับเพื่อนๆขาประโยคคำสั่งนะมันมีเยอะแยะมากมายเพื่อนๆขาแล้วเพื่อนสามารถไปหาดูได้เลยนะคะนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคือเราจะให้รู้ว่าเริ่มต้นประโยคด้วยคำกริยาในกลุ่ม infinitive แล้วก็ลงท้ายด้วยเครื่องหมายตกใจ อันนี้คือประโยคนี้เป็นประโยคคำสั่งครับเพื่อนๆขานะค่ะในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.